เออสวัสดี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ
สวัสดี
พ่อแม่พี่น้องผู้ใช้แรงงานต่างดินแดน หลายสาขาอาชีพทางเมืองนอกเมืองหน้าเนาะครับ มื้อนี้ก็พ้อกับช่องลุงอ้วนบ้านนาเนาะครับ มาเห็น พ่อแม่พี่น้องผู้นอนไฮ่นอนนาเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับ หลายๆอย่าง
เครือข่ายเดียวกันรถเด้อ
เบิ่งแล้วว่าผู้ใด เป็นคน รู้จักมักจีเคยร่วมงานกันในสภามาก่อนครับ พ่อใหญ่เดชไปแล้วครับพี่กัดทั้งโคกพัฒนา
เยี่ยมเยียนไอ้ไส้
สวัสดีครับ
เยี่ยมเยียนใหญ่ไอ้ไส้ไป นะพี่เดี๋ยวจะปลดลงให้ก็ย่างเข้าไปนี่
ครับผม สวัสดีครับลุงใหญ่สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับผมัอ่า
บเป็นทางการ นี่แหละครับ
เอาเรามาถ่ายทำน้ำทำการเกษตร
อดีต ครับผม
รวมสภาน้ำกันกับเล่าว
อดีตคนเคยเป็นผู้นำหมู่บ้านมาก่อนนำกันครับ
ครับครับมา
<laughs> โอ้บอยู่นะอยู่หน้าจะโดนไปได้เลยครับลุงไง
ก็ประมาณสามสี่ปีครับ
สี่ปี
ครับ
ป้าตัว
เกิด คือเข้าเปลี่ยนพักพินผันไปเรื่อยๆการเกษตรเล็กๆน้อยๆเข้า
ครับ พลิกผันจากชีวิต
อ่า
นักการเมืองท้องถิ่นครับพี่น้อง เคยร่วมงานกันมา
ย่างขามไปนี่รถเด้อไปทาย
นักต่อสู้ในสภาน้ำกัน
รถ อ่า
กับลุงอ้วนเนี่ย สุมือเพิ่นผันชีวิตมา นอนไห้นอนหน้าเหตุการณ์เกษตร
ครับ
ครับผสมผสานนะครับ มื้อนี้นำเสนอชีวิต คนมักเฮ็ดเกษตรครับโอ้ยน่าอยู่น่ากินเพิ่น หลายอันหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ
เยี่ยมบ่ลูกเยี่ยมบ่ เยี่ยมแล้วบ่
มีฮอด พืชผักสวนครัว หลายอันหลายหลายอย่าง โอ้ยอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย มาพอ คนทำงานสภานำกัน เดี๋ยวลุงอ้วนนี่พาลงไปเบิ่งงัวเพิ่น สอบถาม ชีวิตความเป็นอยู่การใช้ชีวิต
ผมสิไปส่งหลานโรงเรียนก่อนเอา
ครับผมครับผม ผมสิลงไปถามแม่ป้าใหญ่เพิ่นละน่ะ
ครับ
<laughs> อันนี้มันอ้างหยังเนาะลุงใหญ่นี่
<laughs> อันประกัดครับสายกัด้
โอ เพิ่นเลี้ยง ปลาสวยงามปลากัดก็มีครับ
สายกัด ไป ว่างก่อนก็ไปเรื่อยๆ
เลี้ยงจำหน่ายขายบ่ขายจังไดนี่
ขายขายพร้อมครับตัวละ ห้าร้อยสูงสุด รับประกันความเข้ม
โอ้กัดหมอบ่ครับหรือกัดอันไหนนี่
สายกัด กัดหา
กัดกัดปลากัดหมอเฮาบ่คือจังได
บอครับเพื่อนบ้านสายกัด
สายพันธุ์มัน โอ้สายกัด
สายกัด
พ่อมองแล้วพี่น้องไอ้บ้านนี่ ลูกหลานเขา
น้องอ้อยเบาหลายตัว
ลูกหลานเขาไปหาปลาน้ำหนองน้ำหยังมากัดกันอยู่หุ่น
อันนี้สายกัดสีธาตุครับไป
<laughs>
บึงการ
โอ
เอามาเพาะได้เดือนแล้ว
้ ครับมีหอดปลากัดไว้บ้านนี่
ของลูกเขยของลูกเขย
เพิ่นเพาะ เพิ่นเพาะสายพันธุ์ปลากัด
แมนมัก
เพื่อจำหน่าย
ผู้ใดมักสายกัด
อันนั้นขายโตจังไหนล่ะครับนี่
ไอ้ห้าสิบถึงร้อยถึงห้าร้อยนี่ครับ
โอ้แต่ละโตน่ะ
ครับ
โอ้
เรียกรับประกันให้พร้อม
เพิ่นก็นอนในอ่างนี่แหละติ บ่เห็นตัวเพิ่น
เออเอาเอาหน้ามันขึ้นสายไฟโคมเงี้ยนครับเอา
โอ้ต้องต้องเบิ่งยามคืนติ
ครับ
อืม
ฮะพูดละก็ดีละ ป้ากำลังสิบนหัวกับหัวสิลงไปก่อน
ครับผมลงเบิ่งงัวก่อนครับไปถามความเป็นไปเป็นมาก่อน
ครับผมครับผม
โอ้
อ่ะตามสเต็ปเลยนะเอา
ครับผมครับผม นอนไร่นอนนาเลี้ยงงัวล่ะ เฮ็ดพืชปลูกผักพี่น้องเอ้ย อะไรมา ว่าถ่ายทำ คลิปเพื่อนำเสนอพ่อพี่น้องนะครับชีวิตความเป็นอยู่ ใกล้เพิ่นก็ได้ โอ้ไก่พันธุ์ไหนเนาะคือข้อ <laughs> บ่ค่อยมีขนนะเนี่ย <laughs> เออ สวัสดีมาพ่อพ่อลุงเพิ่นสวัสดีครับแม่ป้าครับ
สวัสดีจ้า
สิปล่อยไปใส่งัว
โอ้ยลูกมาปล่อยงัวให้ไปจกตะเฟืองออก จะคลองงัวจกออกไก่กับเคียตึม
โอ้ พี่แหละครับพิกัดอยู่พี่เด้อโคกพัฒนามุ่งสิบเฮาตำบลนาหนังนี่ละ
จ้า
ตำบลเดียวกัน
ปล่อยงัวกันเลย
ครับ จักตัวแล้วครับงัวไอ้ป้านี่
แปดเก้ากับตัวน้อยๆหั่น
โอ้
ออกใหม่
แปดเก้าตัว เลี้ยงมาจักปีเราเลี้ยงงัวนี่หึ
โอ้ยแนวอันนั้นอันลูกมาตั้งแต่พุ่นกะมาแต่เกาหลีแล้วมาเขาค่อยเขามาเน้นตะกี้เขาก็ขายออกช่วงมันแพงๆเดี๋ยวไป
อืม ปีนี้ได้ขายจักตัวไปครับ
ฮะ
ปีนี้ได้ขายจักตัวไป
บ่ได้ขายเพราะว่างัวแพงก็เลยบ่ขาย
งัวบ่แพง
<laughs> บ่แพงแล้ว
ถูก <laughs> มีพ่อค้ามาเบิ่งบ่ล่ะ
อันมีมาเบิ่งอยู่แต่ว่าก็ให้ถือๆก็บ่ว่าบ่เลยบ่ว่าเลย
<laughs> เออ <laughs> นี่แหละครับงัวเพิ่นก็ได้ กำลังสิปล่อยพอดีลุงอ้วนมาทันงัวบ่ได้ถามราคาแล้วว่าบ่ทันขายดอก <laughs> ราคาถูกโพดว่าซั่น โอ้มีแต่งัว ไทยกลางตัวงามพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นงัวหยังไงป้างัวไทยกลางนี่เนาะ โอ้งัว ไปกินไสเนาะเฒ่าเอ้ยนางเอ้ย คือแห้งแล้งคักแท้ <coughs> ชีวิตความเป็นอยู่ครับของพี่น้องเนาะครับ คือเพิ่นนอนไร่นอนนา ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ นี่แหละครับ งัวเพิ่นก็กำลังสิออก คอกไปหาลงทงครับ ไปละ แก๊กแก๊กลงไปละ บริเวณโดยรอบครับ หมองอยู่หมองเศร้าเพิ่น เพิ่นนอนไห้นอนหน้า ปวดไก่งอกไก่ง่วงก็มี เพิ่นมาเหตุการเกษตร แบบผสมผสาน เลี้ยงงัว มื้อนี้ลุงอ้วนก็ได้มาถ่ายทำวิถีชีวิตนะครับของ พี่น้องผู้ประเทศการเกษตร โอ้สำบายแท้เนาะหัวหน้าสมเด็จเพิ่นนี่มาอยู่ไร่อยู่นา ยางก็กรีดไว้ป้า ของเฮาบ่ยางก็ได้
แม่น
โอ้คือสองเท่าหรือคือขยันแท้วะ
เฮ็ดไปตามประสานี่ล่ะ
โอ้ไต่แมงพร้อม
แม่น
ไต่มือได้จักโลละแมงเนี่ย
ห่วยบ่แม่นสิฮอดสามสี่โลพุ่นล่ะอยู่
ป้าตัวมือนึงน่ะ
แม่นมื้อเฉพาะมื้อนี้ซุมื้อก็ได้สองปลายอยู่
มือนี้มือนี้ได้ฮอดสามโลพุ่นน่ะ
คิดว่า
ป้า
จนว่าเต็มหม้อใหญ่ๆที่เราต้ม
ตัว ขายโลเท่าไหร่ละบัดนี้
โลละร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบอ้าว
แม่น
มาอยู่บ้านเขาเจ้าขายสองร้อยเอาอยู่พี่ร้อยหกสิบ โอ้แสดงมันหลายๆเลยขายถูกเนาะขายถูกกับภาคคุณ
ก็ขายมาจั่งซี้แต่ปานนั้นเพิ่นยังว่าอั่นอยากขอหลุดอยู่โอ๊ยว่าซั่นแต่บัดนี้ค่าไฟมื้อนี้เดือนละบัดนี้
<laughs> อืม
เจ็ดร้อยหกร้อยเจ็ดร้อย
ได้ซุมือได้ซุมือ
ได้ซุมื้อวังช่วงวังหนาวๆมันก็บ่ได้ล่ะมันบ่ได้เพิ่งวังมันร้อน
โอ้พี่น้องเอ
คันมันลม้ก็บ่ได้อีกคันเดือนแก้งก็บ่ได้อีก
ย ถือว่ารายได้เสริมเด้เด้เพิ่นพอได้
โอ้ยก็พอได้อยู่ได้กินนำอันนี้ล่ะ
เออพอได้อยู่ได้กินเพิ่นน่ะ
เบิ่งเราเฮ็ดสำเร็จโลดเด้ก๊อกปิด
เบิ่งแสดงว่านี่เราได้ตลอดเพราะว่าเราเทพื้น
พร้อม
เฮ็ดหม้องไต่แมงอย่างดีเลย อื
ปีที่สองแล้ว
มติดหลอดลำโพงน้อย
สามดอกพุ่นละ
ฮ้อนน้อย สามดอกพุ่นน่ะสิบ่ดังสนั่นปั่นพื้นบ่แถวนี้
<laughs>
โอ
มันก็ดังอยู่แน่
้ คืนละ สามสี่ โลอยู่ติ
แม่นอยู่แต่ว่ามื้อนี้คิดว่าสิได้อยู่มันสามบาท
โลละร้อยหกสิบพี่น้องเอ้ยผู้ใดต้องการแมงกับพี่เด้อ พิกัด บ้านโคกพัฒนาหมู่สิบ ตำบลนาหนังครับ
บ้านอันสวนอันสวนยางป่าเดชนี่ล่ะไว้ต้องการติดต่อโลด
พี่ละ เขตหม่องอยู่ก็ได้ ครับพี่น่ะ สวนยางมันก็ได้โอ้เฮ็ดหลายอันหลายอย่างพี่น้องเอ้ย เปิดนอนไห้นอนหน้าบ่นอนธรรมดานอนหัวนอนสวนก็ได้ อืม ป้าสมเด็จเราเคยเป็นสมาชิก องค์การนำกันกับลุงอ้วนนะครับ ใส่ไม้นั่นกับธรรมดาเราก็ได้ดาวสภาผู้หนึ่ง <laughs> ห่างเหินจากการบ้านการเมืองแล้ว ผันชีวิตมาอยู่ไร่อยู่นาอยู่หัวอยู่สวน ไก่ง่วงก็มี เอ็ม นี่แหละครับหมองเก็บเฟี้ยงเพิ่นก็ได้ โอ้ไต่แมงขายได้เสาละสามโลสี่โลอยู่ติ
ว่าได้กินได้ใส่น้ำแมงนั่นล่ะ
อืมพอได้ใส่ได้กินน้ำแมงว่าซั่นพี่น้องเอ้ย พืชผักเอ้ยขายทางไหนแม่อันป้า
ตลาดหน้าหนังเฮานี่ล่ะไปตลาดนัด
ไปขายทางในหนังนี่ติ
แม่น ตลาดนัดยามมื้อแลงกะ
อืม
มื้อยามมื้อแลงกะวันจันทร์ กะยามมื้อเช้ากะวันพุธกับ วันเสาร์
โอ้
ตลาดนัดยามมื้อแลงวันจันทร์กับวันพฤหัส
เป็นเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนพร้อมพี่น้องเอ้ยปลูกผักปลูกหญ้าไปส่ง ขายตลาดนัดชุมชนในหมู่บ้านนี่ละ
ก็ได้กินน้ำบ้านนะ
อืมขายแมงพร้อม
อืมทั้งเรือเพิ่นก็เที่ยวทางเขาออกไปว่างก็พอได้ขายอยู่
เพาะพันธุ์ปลากัดขายพร้อมพี่น้องเอ้ยหัวหน้าสมเด็จเพิ่นว่า ปลากัดพันธุ์ดีว่าซั่น
ห่วยลูกเคยไปกัดได้จนฮอดอันไอ้รางวัลประกัดตัว
<laughs> ใครอยากได้พันธุ์ปลากัดไปเพาะเลี้ยง
เจ้าไป
หรืออยากได้ความรู้เพิ่มเติมก็ปรึกษาหารือเด้อพี่น้องเอ้ยพี่ละ บ้านโคกพัฒนาหมู่สิบตำบลนาหนังเด้อพี่น้อง เขตตำบล บ้านหมองอ้วนอยู่ อันนี้ก็เป็นหม่องบ่อปลาสาปลาเพิ่นเลี้ยงปลาครับ
ปลาธรรมชาติ ทั้งปลา
ธรรมชาติ
ปลาเลี้ยงแน่กับปลาหน้าปลาหยัง
ครับ
ย่ำได้กับบวกกับลงโลด
โอ้งัวนี่ มันขายติครับคือขายแล้ว
ก็ขายชุดนึงอันเพิ่งขายลูกเพิ่นไปนอกขาย
โอ้ขายแล้ว
ขายแล้วบัดนี้ ก็เลยมันออกแม่แพร่พันธุ์บัดนี้จ้ะ ว่ามันราคาถือกระยุดไว้ก่อนตัวบัด
ช่วงนี้เพิ่นขายดอกเนาะ
งาน
<laughs> งัวราคาถูก
ถืออุบาทโพด
เออ งัวเฮาเป็นงัวไทยกลางโอ้เป็นตัวงามอยู่ เสียดายงัว บ่ทันขายดอกพี่น้องเอ้ย
อันเม็ดไปซื้อโคมหนึ่งแต่ข้าวแห้งนะ สี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่น
พูดแล้ว
โคมหนึ่งอ่ะ
โอ้เพาะพันธุ์ ปลากัดขายพร้อมพี่น้อง เราเป็นคนขยันคนเฮ็ด
แกงกับท่านในพอสิเก็บ
คนขยันคนมักเฮ็ดเกษตรเติบนึงอยู่นี่ มึงแล้วนี่
เริ่มเริ่มมากง่ายขึ้นแล้วมันแกง
อันนี้คือ ฟาร์มเพาะพันธุ์ปลากัดเพิ่น เพาะพันธุ์ปลากัด ปลากัดสายพันธุ์กัดสายพันธุ์ดีว่าซั่นเพิ่นว่า จำหน่ายราคาเป็นกันเองบ่แพงดอกว่าซั่น
เดี๋ยว น้องกุ้งน้องแก้วรัตนะพุทธ
พวกน่ะ
นั่นได้แม่งเพิ่นน่ะ
ติดต่อสอบถามได้
นี่มือนี่นะ
หรืออยากได้ต้องการพันธุ์ ไปเพาะ
นี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่งแม่งแล้วนี่พี่บาทนี้
จำหน่ายขาย โอ้พี่ครับไปเบิ่งผลผลิตเพิ่นเก็บเมื่อคืนนี้
เอากายห่วยห่วย
หัวหน้าสมเด็จเพิ่นได้เมื่อคืนนี้ พวกน่ะ โอ้ ซ้ำบักใหญ่เว้ย โอ้โห
กะทิจะนี้
อืม
จิบคัดแมงน้อยออก
ครับ
อันเทื่อเราก็ลงเฟซลงไลน์
เฮาคัดอีกทีหนึ่งบ่ครับ
คัดเออคัดแมงน้อยเขาออก
โอ้อยู่นี่ก็สิสามโลสี่โลพุ่นแล้วนี่ครับ
คนแล้ว
ว่าน่ะ นี่เป็นการหารายได้เสริมอีกทางหนึ่งครับพ่อพี่น้อง
อ้าว
พ่อใหญ่สมเด็จเรา จับแม่งจนเราเฮ็ดแบบหม่องจับถาวรเลย
ห่วย
เทพื้นให้อย่างดีเว้ย
หมู่มาหมู่มาเห็นก็จนว่านะว่า
อืม
เราลงพื้นเฮ็ดพู้นแหล้วจ้างเขามาเฮ็ดให้
เออเราเห็นหม่องสิได้แล้วเราก็จัดการบริ บริหารจัดการเลย นี่แหละครับหม่องอยู่หม่องเซาเรา
แต่อยู่นำมัน สามโลสี่โลพู้นแหล้ว
ครับ หม่องอยู่หม่องเซาเราเราเฮ็ด เป็นตาอยู่อยู่ ว่าน่ะ หัวเป็นสวน น้ำ น้ำประปาเฮานี่ใช้น้ำประปาหมู่บ้านบ่ครับหรือจังไดนี่ดึงลงมา
มันก็ได้ใส่บางนึงหันบางหันกับตัวเองช่วยตัวเอง
โอ้ใช้บาดาลบ่
มันก็ได้ใส่ประเดือนกว่านี่ล่ะ
ใช้บาดาลแม่นบ่ครับ
แม่น
บาดาลรถไถปั่นโล โอ้เผาน้ำหอมเพิ่นก็เป็นหมากแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าน่ะ นี่เกษตรอีหลีครับ คนมักเฮ็ดเกษตรอีหลี มานอนซื่อๆนอนไถนอนนาก็ได้
เฮ็ดไปซะตัว
<laughs> บ่ได้ใส่ได้สอยอยู่เฮ็ดแล้วก็ได้เนาะ อืม
แต่งก็ปลูกเฉพาะปลูกหลายบ่ได้ ยามนี้
ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ป้าที่ให้
จ้า จ้า
น้องให้นุ่งได้ถ่ายทำ คลิปวิดีโอนำเสนอให้พี่น้องนะครับ ได้ฮู้ได้เบิ่งนำกันว่าชีวิต ผู้เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนผู้นอนไร่นอนนาเพิ่นอยู่กันไดกินแบบใดเฮ็ดแบบใดเนาะครับ
แม่น
การดำรงชีวิตเพิ่นน่ะเพิ่นไต่แมงขายพอได้เป็นรายได้เสริมครับแต่ละมื้อนี่ ครับขอบคุณหลายๆผู้เข้ามาเบิ่งคลิปของลุงอ้วนบ้านนาเนาะครับ ขอความสุขความเจริญเป็นของพ่อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ